ร้อมกับแกนนำพรรคที่ตอบรับมาแล้วว่าเดี๋ยวจะโหวตให้แคนดิเดตของเพื่อไทยแน่นอนเนี่ยตามกำหนดแล้วนะคะก็จะแถลงข่าวจัดตั้งรัฐบาลของ 11 พรรคการเมืองอย่างเป็นทางการน่าจะเกิดขึ้นช่วงประมาณ บ่ายโมง 15 ของวันนี้แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายท่านเดินทางไปถึงตั้งแต่ช่วงสัก 11 โมงเขาไปคุยกันก่อนล่วงหน้าด้วยก่อนจะแถลงร่วมกันนะคะเราไปดูบรรยากาศจากที่รัฐสภากันหน่อยนะคะกับคุณบุษยาอุ้ยเจริญติดตามกันเลยค่ะ
ค่ะคุณธีรวัฒน์และคุณสุตาคะก่อนที่จะมีการแถลงนั้นตอนนี้ค่ะทางด้านของแกนนำของพรรคที่จะร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลกำลังพูดคุยกันอยู่นะคะก็ตั้งใจกันว่าจะแถลงในเวลา 13:15 น.ค่ะซึ่งทางด้านของแกนนำพรรคเพื่อไทยก็ยืนยันค่ะว่าจะเสนอชื่อคุณเศรษฐาทวีสินให้ที่ประชุมร่วมรัฐสภาพิจารณาในวันพรุ่งนี้ค่ะส่วนสวนั้นเสียงแตกค่ะมีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยที่จะโหวตให้กับคุณเศรษฐาค่ะ ค่ะวันนี้ค่ะคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยค่ะมาที่อาคารรัฐสภาตั้งแต่ช่วงสายที่ผ่านมานะคะพร้อมทั้งเปิดเผยว่ามาร่วมประชุมกับพรรคที่จะร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลแต่ไม่ยอมเปิดเผยในรายละเอียดการพูดคุยค่ะว่าจะหารือในประเด็นใดบ้างรวมถึงรายชื่อพรรคร่วมที่จะมาร่วมแถลงในวันนี้นะคะโดยเฉพาะพรรคที่จับตากันที่ยังไม่แถลงชัดเจนคือพรรคพลังประชารัฐค่ะว่าจะมาร่วมแถลงด้วยหรือไม่นะคะก็ขอให้เราฟังการแถลงในช่วงบ่ายค่ะแต่ยืนยันค่ะว่าการดิวพรรคร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลนั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีไม่มีปัญหายืนยันด้วยค่ะว่าพรรคเพื่อไทยจะเสนอชื่อนายเศรษฐาทวีสินให้ที่ประชุมรัฐสภาลงมติอย่างแน่นอนในวันพรุ่งนี้ค่ะ
โอเคครับโอเคครับไม่มีปัญหาอะไร
กับชื่อของคุณเศรษฐานี่ยังยืนยันเหมือนเดิมใช่ไหมฮะ
ก็ต้องยืนยันนะครับคุณเศรษฐาแน่นอนไม่มีปัญหาอะไร ครับเดี๋ยวเจอกันบ่าย 2โอเค
ขณะเดียวกันมีท่าทีจากสมาชิกวุฒิสภานะคะซึ่งขณะนี้มีความเห็นแบ่งเป็นสองทางค่ะโดยนายวันชัยสอนสิริสมาชิกวุฒิสภาบอกว่าเสียงที่พรรคเพื่อไทยต้องการมีประมาณ60เสียงหากตัด13คนที่เคยโหวตให้ก็จะเหลือขาดประมาณ45เสียงและเชื่อว่าตอนนี้น่าจะเกินไปมากแล้วค่ะน่าจะได้เสียงสวถึง190เสียงเลยทีเดียวเพราะไม่มีเหตุผลอะไรที่สวจะไม่ให้ความเห็นชอบเนื่องจากตอนนี้พรรครวมไทยสร้างชาติและพรรคพลังประชารัฐก็เข้าร่วมรัฐบาลแล้วและหากไม่ให้ความเห็นชอบคงจะตอบสังคมไม่ได้และเท่าที่พูดคุยกับสวตั้งแต่เช้ามาดูแล้วทุกคนอยากให้ประเทศเดินหน้าไม่มีใครอยากขวางกั้นหรือเป็นอุปสรรคในการโหวตในครั้งนี้ค่ะดังนั้นไม่ว่าพรรคเพื่อไทยจะเสนอใครเป็นนายกรัฐมนตรีให้โหวตสวก็จะโหวตให้ค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะมีสวที่ยังลังเลค่ะอย่างเช่นคุณดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรมคุณกิติศักดิ์รัตนวราหะค่ะที่ยังกังขาอยู่นะคะกรณีที่มีการกล่าวหาคุณเศรษฐาในเรื่องของการซื้อขายที่ดินแล้วก็รวมทั้งท่าทีที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญทันทีด้วยแล้วให้มีการยกร่างใหม่ทั้งฉบับโดยสงสัยว่าจะแก้ไขอย่างไรไปฟังเสียงของทั้งสองฝ่ายกันเลยค่ะ
และไม่ต้องการให้มาสะดุดอยู่ที่สมาชิกวุฒิสภา ไม่อย่างนั้นคนก็จะกล่าวหาว่าสมาชิกวุฒิสภาเป็นอุปสรรคเป็นจระเข้ขวางคลองเป็นคนที่ทำให้บ้านเมืองไม่เดินต่อไปเพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้เราต้องการสลัดปัญหาเหล่านี้ออกไปเพราะฉะนั้นจะต้องการให้ประเทศเดินหน้าต่อไปแล้วก็จะผลักดันให้มีการโหวตนายกรัฐมนตรีสำเร็จเสร็จสิ้นในวันพรุ่งนี้ให้ได้ครับ
ส่วนการโหวตเนี่ยผมคิดว่า ต้องฟังหลายๆฝ่ายนะครับ กิติศักดิ์เองนะมีในใจไว้แล้วนะครับแต่สวมี250นะครบหรือไม่รู้248 49ดังนั้นเนี่ย กิติศักดิ์ แม้จะมีคำตอบในใจแล้วแต่ต้องฟังเสียงสวส่วนใหญ่ครับ
อย่างไรก็ตามค่ะทางด้านของคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนของวุฒิสภาโดยมีนายเสรีสุวรรณภานนท์สมาชิกวุฒิสภาเป็นประธานนั้นยังคงเดินหน้าตรวจสอบคำร้องที่นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐขอให้ตรวจสอบคุณสมบัติของนายเศรษฐาที่ถูกกล่าวหาว่าหลบเลี่ยงภาษีการซื้อขายที่ดินโดยได้นำหลักฐานและเอกสารที่นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เปิดเผยต่อสาธารณะและจากเจ้าหน้าที่กรมที่ดินมาประกอบการพิจารณาค่ะและบอกด้วยนะคะว่าขออย่าวิตกกังวลค่ะขอให้รอการพิจารณาของคณะกรรมาธิการก่อนค่ะ และเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะตัวแทนของอดีตพระพุทธอิสระก็มายื่นหนังสือถึงสวค่ะบอกว่าก่อนที่จะโหวตอะไรนั้นขอให้ตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ได้รับการเสนอชื่อก่อนนะคะแล้วก็ในเวลา 13:15 น.ต้องจับตาการแถลงของพรรคที่จะร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลค่ะคุณธีรวัฒน์และคุณสุตาค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณ